พูดคุยตู้กลุ่มหมวกฟางนะครับว่าควรสุ่มหรือเปล่านั่นเองนะ โดยไฮไลท์หลักๆของตู้นี้เราจะได้ในส่วนของตัวละคร pick up ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ มันเป็น pick up เนาะในรอบสุดท้ายก็คือไม่ใช่ลูฟี่ก็โซโล ซึ่งแน่นอน สอง ตัวนี้ดีทั้งคู่ แต่ผมมีวงเล็บในการเตือนสำหรับก่อนที่จะสุ่มเนื่องจากว่าหลักๆเนี่ยไอโซโลมันดีอยู่แล้วนะครับเป็น sup ได้นะครับ ในส่วนของลูฟี่โอเคเป็น sup ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าทีเนี้ยถ้าหากใครมีโซโลอยู่แล้วลูฟี่ไม่เอาก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีโซโลอ่ะโอเคครับ ถ้าอยากได้เจ็ด tag ยังไงก็ต้องมีลูฟี่ ดังนั้น สอง ตัวเนี้ยดีทั้งคู่ หมายความว่าหากใครอยากสุ่มไม่ติดนะครับ อันนี้ผมไม่ติดนะ ถ้าใครอยากจะสุ่มก็จัดไปเลย ไม่ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะ เพราะว่าเป็น sup ได้ ส่วนโซโลเนี่ย main ได้ sup ได้ทั้ง สอง อย่างเลย แล้วก็โซโลเนี่ยเป็นในส่วนของสีขาวทำให้แชงค์อ่ะเราสามารถได้ sup ที่เยอะมากขึ้นไปด้วย หรือคุณจะเล่นโซโลคู่แชงค์ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือไม่ติดเลยอะตู้เนี้ยจะสุ่มก็สุ่ม ผมสรุปเป็นประมาณนี้เลย มีวงเล็บแล้วทีนี้ที่ผมอยากจะเตือนกันสักเล็กน้อยเนาะ เนื่องจากว่าในส่วนของตอนนี้ไออย่างตู้แชงค์เนี่ยมันดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าทีนี้มันมีตู้อย่างเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมสุ่มแค่แบบหกสิบเอ้ยคุณได้เศษแล้วนะ มันก็ยังมีตู้ประมาณนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวละคร pick up อ่ะโอเคครับ อันนี้สู้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้พวกตัวละครต่างๆ ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็อยู่ในนี้ด้วย เช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะ ที่เหลือก็เห็นบ้างเนี่ยมันอยู่ในนี้ด้วยนะครับ โอเคที่เหลือก็ไปตัดสินใจกันดูแล้วกัน แต่ถามผมผมข้ามครับ เนื่องจากทำไมถึงข้ามก่อน หลักๆเนี่ยผมอยากได้เหรียญมากกว่า sup เพราะเหตุผลเนี่ย ไอ ดี ของผมมันอาจจะยังไม่ full ด้วย ก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญเนี่ยจริงๆอยากได้เหรียญมากกว่า ไอ้เรื่อง sup เนี่ยยังไม่ค่อยอะไรมากนักสักเท่าไหร่ แต่เรื่องเหรียญเนี่ยผมว่าเป็นไฮไลท์หลักๆเลยของอันนี้นะ เดี๋ยวมากลุ่มหมวกฟางเดี๋ยวผมชี้เป้าก่อน เหรียญเป็นยังไง เหรียญเป็นยังไง วงเล็บว่าถ้าใครมีเหรียญลูฟี่ตัวนี้โอเคเลยโอโอเคเลย คือคุณจะมีฟี่ติดมาสองตัวก็ไม่ใช่ปัญหาละ เพราะว่าฟี่ตัวมันเองกับอันเนี้ยฟี่อีเวนต์เห็นป่ะย่น skill แล้วก็ฟี่ตัวมันเองอันเมื่อกี้เอเคตรงนี้เห็นไหมลด damage เมื่ออยู่ธงศัตรูแล้วก็อันเนี้ยย่นเมื่อได้ธงน้อยกว่าย่น skill สองใช่ไหมทีนี้มีในส่วนของโซโลเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเหรียญไหน อันนี้เลือกได้เลยจะโซโลนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตัวละครโซโลมันเองก็ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกเซตเหรียญหนึ่งที่ถามว่าตอนนี้เล่นได้เลยไหมคำตอบคือได้เลยครับสองฟี่หนึ่งโซโลได้เลยได้เลยก็เนี่ยประมาณเนี้ยสองฟี่หนึ่งโซโลเห็นปะดึงธงก็ย่นอะไรเงี้ยก็มันใช้ได้แต่ทีเนี้ยผมมีวงเล็บก็คืออยากจะเตือนเนี่ยเนื่องจากอนาคตผมเชื่อว่าในส่วนของสามฟี่มาแน่นิกะอีกหนึ่งร่างมาแน่นอนตอนสู้กับคิซารุกับแซทเทิลซึ่งอ่ะไม่ไม่อยาก spoil เดี๋ยวหาว่า spoil โอเคอันนั้นตัดผ่านยังไงก็ต้องมาครับเนี่ยอันนี้เหรียญแรกของมันใช่ป่ะแล้วก็เอ่ออันนี้อีกเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญนิกะเวอร์สองส่วนตัวคิดว่ามานะส่วนตัวนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสามฟี่อยู่แล้วทีนี้มันมีวงเล็บก็คือว่าไอ้ที่มันจะสำคัญจริงๆเนี่ยผมมองว่าเหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญตัวมันเองนะแต่ไม่ได้หมายความว่า นิกะลูฟี่จะไม่มีร่าง legend มันเป็นไปได้เพราะว่าอย่างในโอนิงาชิมะเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะมีตอนใส่ใส่ชุดของมันเองใช่ไหมใส่ชุดมันเองอ่าเดี๋ยวหน่อยนะนี่เห็นป่ะใส่ชุดมันเองตอนดำเนินเนื้อเรื่องถูกป่ะแล้วทีเนี้ยแม่งก็มีฉากอีกชุดหนึ่งด้วยเพื่อไปสู้กับไคโดมันเปลี่ยนร่างนะเว้ยมันมีเป็นสองแล้วนะแล้วทีเนี้ยอ่ะอีกร่างหนึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วคือนิกะ หมายความว่า เอ เค ก็มีสิทธิ์เป็นเช่นเดียวกันใช่ครับว่า มันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอ่าแต่ก่อนหน้าที่มันจะเปลี่ยนชุดอ่ะมันมันก็เป็นเกาะเอเคเหมือนกันใช่ไหมตอนที่มันล่องเรือมาอยู่อ่ะเออครั้งแรกอ่ะก่อนที่มันจะเปลี่ยนชุดอันนั้นก็หนึ่งชุดนะแล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยก็อีกหนึ่งชุดด้วยนะ นิกะก็อีกหนึ่งชุดด้วยนะ <laughs> มันก็เป็นไปได้สามฟี่อ่ะแต่ทีเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเหรียญไหนที่มันเป็นไฮไลท์ของมันกันแน่แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเหรียญเนี้ยนะใช่แต่เหรียญตัวมันเองอ่ะผมตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะโยกได้กับทุกตัวไหมไงเนื่องจากว่าไอเหรียญของมันเองอ่ะมันมีปัญหาในส่วนของธงศัตรูเท่านั้นมันมีจำกัดเห็นไหมมันไม่เหมือนอย่างอย่างบาล็อกเวิร์กอ่ะอย่างบาล็อกเวิร์กอันนี้คืออะไรก็ธงน้อยกว่ามากกว่าก็ไม่แคร์ย่น skill สองแน่นอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันไม่แคร์ โอเคป่ะแต่ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะมีส่วนก็ได้เช่นอาจจะฟรีตัวมันเองเหมาะกับสายวิ่ง หรือหมัดเห็นไหมแต่โล่ไม่เหมาะนะหมายความว่าเอ้ยทำโยกก็ได้แค่หมัดกับวิ่งนะมันก็จะได้จำกัดไปไงอ่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันก่อนที่จะสุ่มผมเลยอยากเตือนเป็นแค่นี้เพราะว่าที่พูดเมื่อกี้ทุกอย่างมันเป็นการคาดการณ์เว้ยแต่ว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมมีสิทธิ์ครับและเหรียญอีเวนต์เชื่อว่าน่าจะมีเพิ่มตอนที่นิกะเบอร์สองมาด้วยซ้ำดังนั้นหมายความว่าไอ้ลูฟี่ร่างเนี้ยหัวไข่อ่ะน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า เหรียญแน่ๆส่วนที่เหลือเราไม่รู้ว่าเหรียญไหนคู่เหรียญไหนไงเพื่อนๆเข้าใจหรือยังในจุดนี้ผมเลยอยากย้ำไว้ก่อนแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับ อันเนี้ยสองตัวเนี้ยดีทั้งคู่เพราะเป็น sup ได้ทั้งคู่เลยแต่ย้ำไปแล้วไงใครมีโซโลอาจจะสวยหน่อยเพราะฟี่เราไม่ได้ใช้ก็ได้แถมไม่ได้เป็น อี เอ็กซ์ ด้วยเห็นไหมแต่ถ้าโซโลอันเนี้ยโอเคเลยไอไอไอร่างขาวเนี่ยนะคือโคตรดีเลยสำหรับทำ sup ให้กับตัวละครแชงอ่ะทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปสุ่มนะเออนั่นเองนะส่วนที่เหลือใครจะสุ่มไม่สุ่มแล้วแต่เลยแต่ส่วนตัวผมข้ามเด้อ